ทุกคนหิวกันยังหิวกันยัง มาเด้อจ้ากินข้าวกับพี่บัว ปกติสิเป็นเมี่ยงปลาเผานะคะเพื่อนๆค่ะ มันบ่คือบ้านเฮาเนาะปลาทอดนี่ล่ะ ปลาทอดเนื้อปลากะบ่เลวคือกันเด้ เนาะเมี่ยงปลาทอด พี่บัวก็กินได้แต่ผักแนวเดียวนี่ล่ะเพื่อนๆค่ะ อืมเส้นหมี่ลวก ขี้คร้านลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเพื่อนๆ อันเลิกเลิกงาน กลางคืนค่ะทุกคน โห น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเพื่อนๆค่ะอืม อืม อือหือ ปลากรอบที่สุดอ่ะ อืม เบิ่งรูปแนวกินจนหิวข้าว หิวหยังก็กินลูก หิวหยังก็กินเด้อทุกคน เฮาอายุหลายแล้ว แต่ว่าก็ มันก็มีประโยชน์อยู่หรอกเนาะกินปลา กินปลามีประโยชน์สุดๆอยู่แล้ว พี่บัวก็ได้ กินแหน่แต่ปลานี่ล่ะ พวกหมูหมากาไก่ก็บ่ปานใดดอก ส่วนใหญ่ก็เฮ็ดให้ ให้ลูกให้ผัวกิน เจ้าของบ่ปานใดดอกเจ้าของได้แจ่วปลาแดกปลาร้าก็แล้ว อืม ทุกคน มาเด้อจ้าอื้อหือ ป๊าด สุดยอดอีหลีมันก็บ่แพ้เมี่ยงปลาเผาคือกันเด้อค่ะนี่ อืม อืม ปลาทับทิม อ้วนดีดี มะเขือเทศนำ มันจะมีพลัง อายุหลายแล้วกินอาหาร อยากกินหยังก็กินโลด อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด พี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้ว สู่งานสู่การมาเยอะแล้ว อืม แซ่บอีหลีโอ้โหสมใจอยาก สมใจอยากทุกคน อืม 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 กินหลายๆอยู่เขา กินหลายๆอยู่เขาลังหิวข้าวจังซี้ อืม ปลาตัวใหญ่ครับ คุณจ๋าบ่กินนำหรอก ย้านก้างต้องแกะก้างออกให้กินอยู่ อืมม่วนคำใหญ่ๆทุกคน บ่แพ้บ่แพ้ปลาเผาคือกันล่ะค่ะทุกคนค่ะ อืม แซ่บคือกัน อืม อืม เนื้อปลาหวานหวานสดดีครับ อืม สุดยอดค่ะ สมใจคิดอยาก อืมอืม อืม น้ำมูกไหล อืม มันกรอบมันเพื่อนหางด้วยนะ อืม อย่างนี้ปะคะอย่างนี้ออกไปข้างนอกปะกรอบข้างนอกทอดข้างนอกจ่อเลย อืม อืมมันพริกเฮียใช้ตายของฮะ คำใคร Ich mach Video gerade.
Also.
Essen ist fertig. Guck mal im Topf, in den Topf noch etwas noch übrig ist.
Mhm.
อืมทุกคนค่ะ เลิศ เลิศเวอร์วังอลังการนี่นี่แม่กินแบบนี้โอ้ย สุดยอดเลย สมใจอยากเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เฮ็ดเองนะคะเนี่ย สูตรของพี่บัวเนี่ยเวอร์วังอลังการแซ่บฮะ อืม เส้นหมี่ก็ใช้ได้ เฮ็ดเร็วดิ ทันหิว เส้นขนมเส้นก็มีซั่วสิต้มแล้ว ต้มเส้นหมี่ไว้ไวแป๊บเดียวก็ได้กิน ต้มน้ำร้อนกาน้ำร้อน อืม อย่าว่ากันเด้อค่ะทุกคนค่ะหมูกหลายนำ <laughs> เผ็ด อืม ขอแซ่บ กินหัวก่อนเด้อทุกคน กินหัวปลา กลับมาจากเฮ็ดเวียกมื้อเช้านี่ลงบ้านหกโมง หมักปลาไว้ น้ำปลาเออเกลือก็บ่มีหมักน้ำปลาโอ้สุดยอดเลย อืม อื้อหือมึงอะเพื่อนค่ะ หัวปลานิลมันๆนะแม่ หัวปลาไอ้นี่ปลาทับทิม อืม อืมอืม อืม สุดยอดเลย อืม อืม พี่บัวบ่ถิ่มไงปลา อืม กินเบิดละ อืม อืมกินสมใจอยาก อืม <laughs> อืม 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 มัน ในสมองปลา พุงแล้วบัดนี้อืมพุงแล้วเพื่อนๆค่ะ ล่ะ แล้วไปไป ปุ่มไป กินเทียเดียวเด้นี่แรงบ่กินอีกเด้นี่กินแล้วแล้วก็จะไปนอนตั่ว พี่บัวหัวก็ได้นอนสองชั่วโมงหนึ่ง แฟนเพิ่นไปมีนัดหมอฟัน มีนัดหมอฟันเพิ่นตื่นก็เลยตื่นนำ อืม อืม เอากลางคืนมื้อแรกนำเพื่อนๆค่ะ อืม อืมท้องท้อง อืม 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 คลิปยาวจักหน่อยก็ทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม เลยเลยสิบนาทีไปสามสิบวินาทีของเพื่อนค่ะ อืมอยากให้พี่น้องได้กินนำแหมอยากมีหมู่กินเด้มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่บัวกินผู้เดียว แซ่บส่ำผู้เดียวล่ะเออ อืม อีกคำหนึ่งพี่บัวก็สิ หยุดการ วิดีโอเด้อค่ะ รบกวนพี่เพื่อนๆอีกจักนาทีหนึ่ง อืม เป็นคลิปที่ยาวกว่าทุกคลิปนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้า พ้อกันใหม่เนาะค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมพี่บัวเด้อค่ะสิบเอ็ดนาทีสามสิบสองนาทีค่ะสามสิบสองวินาที โอเคค่ะเพื่อนๆ